นะไปลองข้างนอกไหม
ไป
อันนี้เรโนนะฮะเรโนโอ้ยเรโนมีหลายคันเลยนะ
เออ สิบสี่นิ้ว
นี่ฮะเรโนนะสวยๆเป็นรถอ่าพับสิบสี่นิ้วนะ น้ำหนักไหนเบาไหมลองยกสิ
นี่ เบามาก
ต้องดูทางนี้ นะ โอ้ยนี่โหหลักอานเปลี่ยนมาแล้วนี่แต่งมาแล้วนี่
ใช่ครับ ดูฟังเสียงดูฟังเสียง
อ่ะ
ฟังเสียง
นะ
โอ้โห
โอ้โห triple speed หมายถึงสาม speed นะ
อ่า
triple speed
triple สาม
เบาขนาดนี้เลยจับมือเดียวเลยนะ
โอ้จะดูยาง
นะ เอาหน่อยไหม ลองหน่อยไหม อ๋อ ไหนนี่ก็อีกคันหนึ่งนะ
มีหมดสี่คันห้าคัน
เรโนนี้รถพับนี้คือ
เรนูเรโนเรโน
เรโน รถของฝรั่งเศสนะ
นี่คือของแบรนด์รถ
แบบใช่
ไม่แบรนด์รถที่รถยนต์ใช่ไหมอันเดียวกันปะ
ใช่ใช่ใช่อันเดียวกันเลยเรโนนี่แหละ
อ๋อ
เรโนฝรั่งเศส
มามามา ลองก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวลอง feel ปั่นหน่อยดิเป็นไง
โอ้ก็สบายสบาย เฮ้ยผมว่าอย่างที่พี่พูดอ่ะปั่นได้สบายเขาใหญ่ก็ปั่นได้
ฮะ ได้ดิเพราะว่าอย่างมิ้นท์อ่ะ single speed ยังปั่นกันมาแล้วเขาใหญ่อ่ะ
เออ
แล้วนี่รถเบาเท่ากันนะเจ็ดโลได้มั้ง
ใช่
โอเคป่ะ
โอเค
พุ่งไหม กดแล้วดีไหมเบานะ
สบาย
โหน่าใช้ว่ะ
สีสวยมากเลย
เออ
ดูสีดูเสียง
แต่งมาหรือเปล่าเนี่ย
แต่งมา ก็เนี่ยก็มันก็หน้าของแต่งหมดแล้วเออ
นี่แบริ่งเลยเนี่ย ไม่ไม่ไม่ใช่ไลท์โปรนี่เนาะ
ไม่ใช่เหรอฮะ
รู้แต่สวยอะ โอเค
ก็คอปรับระดับได้อีก
นะ
คอปรับระดับได้อีก คือแบบอย่างเงี้ยเอาไว้ให้เด็กขี่ได้เลยสบายสบาย แต่เป็นผมผมก็คงไม่ให้เด็กขี่
อ่ะ
เสียดายของ
จะ
สวยงาม
feel ดีอ่ะ
อืม
ไหนขอขอขอลองบ้างดิผมไม่เคยลองเลย
ได้มา
เคยขับเคยขี่แต่มิ้น
อืม
เคยใช้แต่มิ้นนะ โอเคว่ะ เคยใช้แต่มิ้นเฮ้ยพุ่งว่ะโอเคเลยอ่ะ เฮ้ยกดแล้ว กดแล้วไปดีมากเลยอ่ะ เฮ้ย feel feel ไม่ต่างกับมิ้นท์เลยว่ะแต่ว่ามันพุ่งกว่านะ
ใช่
กดดีกว่ามากเลยอ่ะ
ครับพี่อันนี้จานหน้าน่าจะสักเท่าไหร่อะ
สี่สิบหก
เออ น่าจะสี่สิบหกไม่น่าจะถึงห้าสิบอะ แต่มันไม่มีบอก
เฮ้ยแต่ แต่เมื่อกี้ลองกดนะกดแล้วมันบึ้ดเลยนะ
ใช่
คันเท่าไหร่วะเนี่ย
เฟรมซ่อนสายด้วย
ฮะ ไม่ไม่ซ่อนอยู่นี่
เนี่ย ฝั่งเนี้ยซ่อน เบรกอะเอ้ยเกียร์
อ๋อเออใช่ เกียร์
เออ โอ้สภาพเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โหถ้าสักเจ็ดพันแปดพันนี่แจ๋วเลยนะ ได้ไหมไม่รู้เนี่ย
มีที่ล็อกไอ้นี่ด้วย เออตัว safe
อ๋อตัว safe ใช่ไหม
ใช่ เนี่ย เออเว้ย
เออตัวแรกแจ๋วนะ
เออ แม่แต่เสียงอย่างเดียวมันน่าจะเป็นสีเงิน ไม่ก็สีแดงไว้ก็ตัวรถก็ได้
เฮ้ยก็สีแดงนี่ไง
เออ
โอ้มีหลายคันนะ
นี่เจ้าของแทบไม่ได้ขี่เลยมั้ง
เออมีหลายคันนะฮะ
ดูจากปอกปอกแฮนด์
ลองดูนะฮะ
ถามราคาไหมเท่าไหร่
ครับ
ของขวัญงานเลี้ยงแมว
เรโนนี้ อยากถามราคาจังเลย
อันไหนคะ
คันเนี้ย
ใครใครเอาคะ
เรานี่แหละ
ไปถึงทั่วไป
เท่าไหร่เท่าไหร่
คันเนี้ยเนี่ยเก็บไว้ของเลยเองเก็บไว้นานแล้วแต่ว่า
เหรอ ไม่เคยเห็น
คุณโหน่งไม่เคยเห็น
เคยเห็นแต่เรโนนี่ไงกับไอ้คันเหลือง
เก็บเป็นยาวไปหมดแล้วเนี่ย
เหรอ
เดี๋ยวไปก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวย สวยมากคือนึกถึงมิ้นท์เลยอ่ะ
เก็บไว้นานจนจนตัดใจว่าขายก็ได้เพราะว่าตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยจะสามปี
เหรอ อืม
ยังไม่เคยเข้าอีกเลยนะคุณโหน่งตัวเนี้ย
เนี่ยแล้วมีตัวพวกนี้เนาะ โอ้โห
อ๋อคือ
เห็นแล้วนึกถึงมิ้นท์เลย
หายาก
ก็คือสิบสี่นิ้วอ่ะ
คือปกติมันจะเป็นแบบแบบเกียร์แบบนี้เว้ยพี่
ก็เคยถามคุณโหน่งไงบางทีว่าเออเอาอะไรไปดีคะอะไรเงี้ยเนี่ยได้
อืม
เนี่ยปกติมันจะเป็นแบบ
เลือกไปไงแล้วไม่ได้เอาไปสักที
อ่าใช่เป็นซิงเกิลส่วนใหญ่สิบสี่นิ้ว
single speed
single speed ก็อยู่ได้แล้วไง ก็พอแล้วไงเออคันนี้ก็สวยนะ
นี้มาแต่งจบๆเลยไง
โอ้เสียง
เอาเป็นว่า โทรมาคุยกับเจ้าของร้านเรานะฮะ
อ๋อ ไปไปมามารถเจ้าของครับ
<laughs> งานนี้ นะ เขาเก็บไว้นะฮะ แต่ว่าเนี่ยอย่างนี้ก็มีนะอย่างเงี้ย อันนี้กระเป๋าใครเนี่ยกระเป๋า
ไม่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 
อ๋อกระเป๋าพี่เขามั้ง
นี่กันพี่หนุ่มอันนี้คันนี้คันนี้
อัลฟาหกพันห้า
นี่นะอันนี้สีเหลืองนะเรโนคันนี้สีเหลือง
นี่นี่นี่พี่หนุ่ม
อันนี้ก็สีดำนะ
เอาเรโนแสนห้า
อย่างเงี้ย
ห้าเก้า
นี
อัน่นี้คือพับไง มีนี่ด้วยมีลูกล้อด้วย
มันต้องมีสลักปะวะ อ๋อ
คราวนั้นที่เราเคยพับไง แล้วก็มีลูกล้อเข็น
อืม
โอ้โหแม่อยากได้รถนะฮะมาดูได้เลยนะนี่เรโนคันนี้ก็สวย นะคันนี้สีเงินนะสะท้อนสะท้อนแสงแดดสะท้อนแดดออกมา ฟังเสียงเฟืองกัน
คืออัลฟา
โอ้โหเสียงเฟืองนะฮะ เสียงเฟืองดีๆทุกคันเลยนะ
แล้วก็ มีโซนทางสี่สี่ห้าเหลือสี่ห้าหรอชูชัดนะ สี่ห้าใช่ไหม
สีเงินนะ อันนี้เราเข็นไง พับแล้วเข็นเอา
ไม่แต่ผมพับคืนไม่ได้
ก็นี่ไงพับแล้ว
มันตอนแรกมันตั้งได้
ก็วางอย่างนี้ไงวาง
ใช่เหรอ
อีกทางนี้ เออ เนี่ย
อ๋อ
วางอย่างนี้ นะล้อหน้ามันค้ำไว้หน่อยนึง
อืม
สวยเนาะ
อืมอันนี้ก็สวย ได้ไหม